สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับผมนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
สวนาค่ะ
นะครับเช้านี้เราก็ตื่นมาใส่บาตรนะครับนะฮะบรรยากาศเช้าๆนะที่บ้านของเรานะครับทุกคนก็ นี่ไก่ ไก่แล้วก็ข้าวเหนียวอ่าแล้วก็รอซื้อ
คือ คือนี่ก็
ขนมสังขยาอีก
มันเป็นนี่
เพราะว่าตอนนี้ยังยังยังไม่ยังไม่มาส่งไม่ครบนะครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าก็
ของเก่าแน่นอน
น่ามาแต่ละโลไปแล้ว
ขอบคุณพี่ต้นหอมนะครับที่ช่วย อ่าเหมาไก่ทอดให้กับบ่าวเบียร์คุณจิ๋วเนาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝนก็ตกนะ ช่วงนี้ก็น่าจะพายุเข้านะครับทุกคน นะครับตกก็ตกช่วงที่กำลังขายเด้ ช่วงที่แบบเบิดคนน่ะหยุด โอ้ยเป็นตาหน่ายเรียบคนก็ได้ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ต้นหอมนะครับที่ช่วยเหมาไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับมาใส่บาตรตอนเช้านะครับก็ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันเด้อนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ มาซื้อข้าวเหนียวแล้วก็มาซื้อ สังขยาด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เขารอพระนะครับพระก็ จะเดินมาฝั่งทางนี้นะครับเดินมา วันนี้น่าจะ
ไฟยังไม่ขึ้น
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ
บ้า
ขึ้นเนาะ
หลายกว่านั่น
มาหลายเนาะ
เพราะว่าวันนั้นน่ะไก่เราก็เยอะนะแต่ว่ามัน
อืม
ไฟยังบ่แดง
ไม่พอเขาใส่อย่างละสองชิ้นสามชิ้น
อืม
แล้วขนาด
ไฟยังบ่แดง
นะต้อง มาดูว่าจะมีพระ
ก็เลยใส่มาชิ้น
กี่องค์นะ อ่า ทั้งพระทั้งเณรก็อ่ะ มารอดูกันนะครับผม
ที่ถุงส้มปะ
ตอนนี้พระก็มาแล้ว เห็นไหมครับเหลืองๆไกลๆเลย
ถือบ่ถือไม่ได้นับกันได้หรอวะ เออสังขยากูมามึง มันไม่ได้เงิน
เรายังมาเลย พามาแล้วเรามาใส่บาตรกันนะครับทุกคน
ปกติประจำมันอ่ะ
พามาแล้ว ก็มาอะไรมาไหน
นะ หลายอยู่ได้ เวลามันเดินมันอยู่วะ หัวหน้าแล้วมา หัวหน้านอนมา หลายไปไหนเนาะมึงเนาะ ลุกบ่ทันบ่ โอ้มาหาเลย เออ มาหาเลยบ่เห็นมาหานี่ก็บ่เห็น มาหานี่มาหาอะไรก็บ่ได้ขายองค์ เดี๋ยวกินแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้ ยายกับบ่ยาย ตัวเขาใหม่ เดี๋ยวสิน ตัวเขาใหม่ใหม่เพิ่นเอาเงินมาให้ ฮะ เดี๋ยว อืมอืมฟัง เขาก็บอกเลยเนาะ เขาก็บอกเลยเนาะ อ๋อ เบิดแล้ว ตั้งยามาแล้ว บาท อืมห้าบาท เดี๋ยวจะได้สัญญา
เอาตั้งไงนะเนี่ย
เออเอานะ
พี่อันพี่อัน
นับแล้วไปแล้ว
อ๋ออ๋อกันเลย พี่อันบอกอ๋อ
นี่ก็เต้า
คิดว่าเอากินบ่ล่ะฮะ แบ่งเอา นี่เราก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับทุกคน ซื้อสังขยาไว้กิน อืม สี่สิบ
เอากี่อัน
เยี่ยนแหละ
อันละห้าบาทใช่ไหม
อืม
ห้าบาท อ้าวใส่ถุงก่อน
เอาอีกสี่อันนะคะ
สี่อันก็เป็น
เป็นแปด
เป็นสี่สิบ
เป็นแปดไหมบอก
อืม
แปด
เราใส่ไปสี่
อย่างละซาว
เป็นสี่
อันปากหมอว่าปากหมอนะ
สี่สิบ ใช่
เนี่ยจังหวะนี้
ตัวใดโอ้อันนี้สิบ
ที่ว่าปากหมอ
ปากหมอสิบแคบนี่ก็ อืม
อันอันนี้สี่สิบเนาะแล้วก็อัน
อืม
ครับ
นี้อีก
ที่ผมคงว่า
แม่ใส่นี่ก็ได้
ว่ามันติงกันเลยมันติงแปด
อ๋อ
ปากหม้อมันเป็น
มันก็ห่อเงินละ
นี่ปากหมอ
โอ้หมอแกงเออหมอหมอแกง
มันบ่เอา หม้อ
หมอบ่
โอเค
แกงมันบ่แม่นปากหม้อเอาเงินมาจ่ายเพิ่น
เออ สี่สิบ
อ่ะ
ขายยี่สิบยี่สิบบาท
มา
กินกับข้าวก็ได้
เอาซื้ออะไรนะสิบบาท
ไม่อยากอ่ะ
อืม หม้อแกง
ข้าวก็ได้กิน
หม้อแกงอีกอันหนึ่ง
แกงกินกับข้าวก็ได้
อืม
เป็นเจ้าบาทคะ
เป็นห้ามัน
อืม
คนละครึ่ง
บอกอันนี้น่ะ
โอ้อันนั้นอีกมะฮุงจะบาทสิบบาทเอา
สี่สิบ ห้าสิบหกสิบ
หกสิบ
อืม
มะฮุงมาจากบางนอกเด้อ มาจากประเทศฮอลแลนด์พุ่นเด้อ
โอเคเรียบร้อย
อันนี้ของไทยเด้อตะโกเอ้ย
ครบ
จะมากินบ่
โอ้มีไข่ไก่หอมๆอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้บ่ได้หยุดบ่มื้อนี้ อ้าว
นี่แล้วก็
อ๋อได้ใส่บาตรพอดี
ใส่บาตรพอดีครบ
หลังจากยัง
ครบทุกองค์ เมียน้อยบ่ได้ ถาม ก็ขอบคุณ พี่ต้นหอมนะครับที่ช่วย เหมาไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ
ทำให้เราได้ตื่นมาใส่บาตรเลยนะเพื่อนอ่ะ
อืม
มันก็กระปุกแต่เช้าเลย
ก็ตื่นปกติตื่นเช้าทุกมื้อแหละ แต่เราแบบ นอนต่อ ก็
อะไรน้องมัน
เดี๋ยวก็สิรอเวลาอีกสักหน่อยค่อยสิหมักไก่ เพราะว่าวันนี้เรา
ให้มันละลายก่อนเนาะ
เพราะวันนี้เรามีผู้ช่วยครับทุกคนวันนี้มีผู้ช่วยแล้ว
แต่ก็เบิ่งสภาพอากาศก่อนเด้อ ทอดขายพอดีแล้ว
เบิ่งกันละมัน
ช่วงนี้
เมื่อกี้เบิ่งในโทรศัพท์อยู่นี่เมื่อกี้ไหนวะ เมื่อวานนี่มันคือสิตกบ่ตกเมื่อวานนี่
เมื่อฝนตก
เบิ่งในน่ะปะตกหกสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย
โอ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์แห้งเยอะ
อืมบ่เว้นตกเมื่อวานนี่มื้อนี้ฮะ
เมื่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังหลาย
เลยเดาบ่ถูกเลยเบิ่งจั่งใดจัก ลงไปจักลาวครับมืดมามืดมาแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆให้ทุกคนมาดู น้องมังคุดหนึ่งก่อน ให้รอที่หน้าบ้านนะ
ไม่ไปใส่แล้ว
มังคุดมังคุด
ก็ลูก
มังคุดมังคุด
อังเคิร์ด
โอ้โอ้ มารอรับผมนะฮะฮะ
ดีใจ
ขอมือขอมือหน่อยใช่ได้
ไปเอามือหน่อยค่ะ เอามือหน่อยลูก ข้างไหนล่ะลูกงงไปหมดเลย ไปไปหาพ่ออู้ใส่ดาบมาเนี่ย จะอยากตีเลยท่าใส่
มังคุดมังคุด
โอ้ยแบบนี้
ทุกคนคลิปนี้เบียร์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ